สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็กลับมาพบกับช่อง PLODNEE อีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวดีข่าวสารเงินเยียวยาจะมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีมากนะครับสำหรับผู้สูงอายุทั่วประเทศนะครับที่รอคอยความหวังกับข่าวการปรับเงินเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุแบบถ้วนหน้านะครับก็ต้องบอกว่าเรื่องการปรับเงินเบี้ยยังชีพนี้ก็มีการดำเนินงานมาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นทางพรรคก้าวไกลที่เสนอเพิ่มถึง สามพัน บาทนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลต้องพับแผนนี้ไปก่อนนะครับแต่ก็มีข่าวดีอีกครั้งนะครับเมื่อรัฐมนตรีกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.นะครับนายวรวุฒิศิลปอาชาได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าสำหรับการเพิ่มเงินให้กับผู้สูงอายุเป็น สามพัน บาทนั้นจะขอไปดูงบประมาณก่อนหากมีและจ่ายได้พร้อมจะดันเงินยิบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็น สามพัน บาทและจะไม่ลดลงนะครับจะมีแต่เพิ่มให้อย่างเดียวและอีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับก็จะเป็นในส่วนของเงินกลุ่มเปราะบางนะครับเงินเด็กเล็กโดยชี้แจงว่าถึงความล่าช้าเกิดขึ้นจากช่วงรอยต่อของรัฐบาลใหม่และเก่าทำให้ไม่สามารถอนุมัติงบได้ทันนะครับแต่เข้าครม.เป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่ผู้ปกครองจะได้รับเงินในเดือนกันยายนนี้อย่างแน่นอนก็เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดทั้งหมดกันได้เลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับหากท่านชอบคลิปนี้หรือคิดว่าคลิปมีประโยชน์นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์ให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์ด้วยนะครับท่านอื่นก็จะได้รับชมคลิปข่าวสารนี้ด้วยนะครับรับชมคลิปแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แจ้งข่าวดีผู้สูงอายุนายวรวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีกระทรวงพม.ยืนยันพร้อมจะดันเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็น สามพัน บาทและจะไม่มีลดมีแต่จะเพิ่มให้และสำหรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะครับที่เลื่อนจ่ายวันที่แปดกันยายนที่ผ่านมารัฐมนตรีพม.ยืนยันวันที่สิบแปดกันยายนสองห้าหกนี้ได้รับเงินอย่างแน่นอนและเผยถึงสาเหตุที่เลื่อนจ่ายเพราะเกิดจากอยู่ในช่วงรอยต่อของรัฐบาลใหม่และเก่าทำให้ไม่สามารถอนุมัติงบได้นะครับเมื่อวันที่สิบสามกันยายนที่ผ่านมานะครับที่ทำเนียบรัฐบาลนายวรวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.นะครับกล่าวถึงโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กและเกิดหกปีว่าวันนี้นะครับจะมีการเซ็นเอกสารด่วนซึ่งเป็นหนึ่งในวาระที่ครม.จะพิจารณาเซ็นเอกสารวาระจรเข้าครม.เรื่องเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดและได้กำชับปลัดพม.และทุกฝ่ายนะครับเร่งประสานงานกับเลขาครม.กรมบัญชีกลางกรมสำนักงบประมาณซึ่งจะเร่งมือภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะถือเป็นหัวใจที่จะทำให้เงินหกร้อยบาทเข้าถึงกระเป๋าของประชาชนกว่า สองจุดสอง ล้านรายในวันที่ สิบแปด กันยายน สองห้าหก นี้ ซึ่งในปีหน้านะครับได้กำชับกรมกิจการเด็กและเยาวชนให้เร่งดูงบประมาณเพื่อจะให้ไม่มีความล่าช้าเกิดขึ้นแบบนี้อีกโดยในช่วงบ่ายนี้คาดว่ามติครม.จะออกและขอให้สำนักเลขาครม.รีบส่งเรื่องไปที่พม.นะครับทั้งนี้ยืนยันว่าพม.ให้ความสำคัญกับทุกคนทุกวัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งอัตราเด็กแรกเกิดในประเทศไทยยังค่อนข้างต่ำซึ่งต้องการให้มีอัตราเด็กแรกเกิดเพิ่มมากขึ้นดังนั้นการดูเด็กแรกเกิดจนถึงหกปีเป็นหัวใจสำคัญนอกจากนี้เรายังให้ความสำคัญกับสูงวัยด้วยนะครับที่มีอยู่ประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วถือว่าเป็นสังคมสูงอายุแบบสมบูรณ์แบบดังนั้นเด็กแรกเกิดและผู้สูงอายุเราให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งและให้โอกาสกับประชาชนทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้พิการทุกเพศทุกสถานะนะครับนายวรวุฒินะครับยังได้กล่าวถึงผู้สูงอายุด้านเงินเบี้ยยังชีพอีกด้วยนะครับว่าส่วนเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมไม่ได้แปลว่าอนาคตจะลดลงส่วนโอกาสที่จะปรับขึ้นเป็น สามพัน บาทต่อเดือนหรือไม่นั้นหากเป็นไปตามขั้นตอนก็คงต้องดูถึงความเป็นไปได้กับงบประมาณประเทศนะครับหากขึ้นถึง สามพัน ต่อคนได้ภายในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ เราจะต้องใช้งบประมาณกว่า สองแสน ล้านบาทในการสนับสนุนงบในขณะนี้ทุกวันนี้ใช้งบประมาณอยู่ที่ หนึ่งแสน ล้านบาทนะครับ นายวรวุฒิยังกล่าวอีกว่านะครับการปรับเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุไม่ใช่ปรับจาก หนึ่งพัน ไปเป็น สามพัน บาทเลยเรามีผู้สูงอายุอยู่ประมาณ สองล้านสองแสน รายในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ และคาดว่าจะมีสูงถึง สองล้านห้าแสนห้าหมื่น รายซึ่งหากจ่าย สามพัน บาทต่อคนก็จะใช้งบประมาณกว่า สองแสน ล้านบาทก็คงต้องดูสัดส่วนงบประมาณว่าพอถึงปี สองห้าเจ็ดศูนย์ แล้วจะมีรายได้จัดเก็บอยู่เท่าไหร่โดยมั่นใจว่าประชาชนคนไทยอยากได้รัฐสวัสดิการทั่วหน้าแต่คงไม่อยากให้ประเทศไทยเป็นเหมือนบางเมืองในทวีปยุโรปที่มีสถานะล้มละลายเนื่องจากมีรายจ่ายมากกว่ารายได้ทำให้ไม่สามารถมีงบประมาณมาพัฒนาเมืองได้ ซึ่งประเทศไทยมีความละเอียดอ่อนวันนี้ผู้เสียภาษีในประเทศไทยยังมีไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นก็ต้องคิดถึงค่าใช้จ่ายและข้อจำกัดด้านการใช้จ่ายด้วยนายวรวุฒิกล่าวนะครับส่วนข่าวสารการเพิ่มเงินในบัตรคนจนก็มีเช่นเดียวกันนะครับโดยนายวรโชติสุคนขจรสสเพชรบูรณ์ก็ชงนายกแจกเงินเบี้ยยังชีพคนละ หนึ่งพัน บาทเสนอเพิ่มเงินบัตรคนจนเป็น เจ็ดร้อย บาทนะครับโดยเสนอถึงนายกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยในที่ประชุมร่วมกันของสมาชิกรัฐสภานะครับนายวรโชติสุคนขจรสสเพชรบูรณ์พรรคพลังประชารัฐกล่าวอภิปรายนโยบายของรัฐบาลว่าตนเองได้อ่านคำแถลงของนโยบายของรัฐบาลทุกข้อความพร้อมยอมรับว่านโยบายของรัฐบาลครอบคลุมทุกภาคส่วนทุกกลุ่มสำหรับประชาชนแต่ตนเองยังมีข้อเสนอเกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาลที่ต้องส่งไปถึงรัฐบาลเช่นเดียวกันซึ่งนโยบายที่เกี่ยวข้องกับสวัสดิการของรัฐ นายวรโชติอภิปรายต่อกล่าวอีกว่านะครับพรรคพลังประชารัฐมีนโยบายในการหาเสียงคือเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและนโยบายบัตรประชารัฐเจ็ดร้อยบาทสำหรับนโยบายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นเรื่องสำคัญของประชาชนซึ่งตนเองต้องตอบคำถามประชาชนในทุกครั้งที่ลงพื้นที่โดยตนก็ได้ยืนยันว่าทางรัฐบาลและนายกรัฐมนตรีจะไม่ทอดทิ้งนโยบายนี้เงินจำนวนหกร้อย เจ็ดร้อยหรือแปดร้อยบาทมีความสำคัญกับพี่น้องในพื้นที่ชนบทยังเฝ้ารอว่าจะมีวันไหนที่เงินเข้าบัญชีความเดือดร้อนของประชาชนแต่ละคนไม่เหมือนกันซึ่งไม่ถูกกำหนดอยู่ในนโยบายของรัฐบาลตนเองจึงอยากให้นำไปพิจารณาเพิ่มเติมนะครับนายวรโชติยังกล่าวอีกว่านะครับบางครอบครัวของพี่น้องในพื้นที่ชนบทดีใจมากที่วันนี้จะได้ใช้บัตรประชารัฐไปกดเอาสิ่งของในร้านค้าจึงต้องฝากท่านนายกนำไปพิจารณาและทบทวนว่าสมควรที่จะให้บัตรประชารัฐยังคงอยู่บัตรทั้งสองใบเป็นชีวิตมีคุณค่ามีความหมายกับพี่น้องประชาชนในชนบทผมคิดว่าผู้สูงอายุทุกท่านก็รอคอยพี่น้องทุกคนก็รอคอยบัตรประชารัฐเจ็ดร้อยบาทหากไม่เพิ่มก็ขอให้คงอยู่หรือเพิ่มให้นิดหน่อยก็จะขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีมากนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับสำหรับการเพิ่มเงินเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุเป็น สามพัน บาทนั้นทางรัฐมนตรีพมนะครับนายวรวุฒิศิลปอาชาได้ยืนยันพร้อมดันเงินผู้สูงอายุให้ถึง สามพัน บาทจะไม่มีลดลงมีแต่จะเพิ่มให้จะขอไปดูงบประมาณก่อนก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับส่วนเงินอุดหนุนเด็กนะครับที่เลื่อนจ่ายมาจากวันที่แปดนายวรวุฒิก็ยืนยันว่าวันที่สิบแปดกันยายนสองห้าหกนี้พ่อแม่ผู้ปกครองจะได้รับเงินอุดหนุนบุตรจากทางรัฐบาลแน่นอนที่เลื่อนเพราะว่าเป็นช่วงรอยต่อจากรัฐบาลใหม่และเก่าเท่านั้นเดือนต่อไปก็รับปกตินะครับรับชมรับฟังคลิปแล้วคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันไว้ได้เลยนะครับนี่ก็เป็นข่าวสารสาระดีๆที่นำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารการเยียวยาแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ